ลิเวอร์พูลพี่
เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง เราอ่ะ
ลิเวอร์พูลก็ตามอันดับตามอันดับตามอันดับเพราะว่าเสมอไงตามเสมอแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
ถ้าถามผมเองเราก็ต้องชมฟูแล่มแหละเพราะว่า
อ่า
ฟูแล่มเล่นดีมากเล่นดีแบบ โอ้เล่นดีจริงเล่นดีจริงยอมรับยอมรับเล่นดีเล่นดีเล่นดีกว่าลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูลเสมอได้นี่ก็โชคดีแล้วอ่ะเพราะว่าเกมตรงกลางนี่สู้ไม่ได้เลย
อืม
ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกอะต่อบอลเยอะก็จริงแต่แบบ
อืม
แต่ผมว่าโดยรวมแล้วว่าเออฟูแล่มเขามาดีจริง พี่เตี้ยเป็นไงฮะสำหรับพี่เตี้ยฮะที่ดูคู่นี้ครับพี่
ผมว่าเป็นสองแรงบวกมากกว่า เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ แน่นอนว่าฟูแล่มเขาได้มาโกซิวาไปอ่ะ ผมว่ามันก็ได้ของดีนะโค้ชคนนี้ถือว่าเก่งนะ
ครับอืม
ครับ
ในการเรื่องของเกม pressing ที่ ฟูแล่ม press ทางด้านลิเวอร์พูลอ่ะ มันไม่ยุบ ให้เห็นไง
อืม
มันก็เลยทำให้ฟูแล่มเนี่ยยังคงยืนหยัดได้
ครับ
แน่นอนว่าไอจะมีจังหวะฉาบฉวยยิงไม่อีกครั้งอ่ะได้เราได้ประตูเนี่ย
อืม
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ฟูแล่มสมควรจะเล่นแบบนั้นอยู่แล้วไง
ครับ
แต่ประเด็นก็คือเอาละ มันก็เหมือนแก๊กเดิมแหละ ที่ส่งผู้เล่นหน้าใหม่ลงสนามช้าอย่างเงี้ย บางครั้งมันก็เป็นหวังดีประสงค์ร้ายก็เนี่ย อันนี้เลยแหละ
อืม
เข้าหัวข้อนี้เลย เพราะว่า
ดาร์วินเหรอส่งช้า
ดาร์วิน
ดาวิน
ไปเหรอ
นูเนสเนี่ย จริงๆ ผมว่าเขาพร้อมแล้ว
อืม
ครับ
แล้วก็ฟิมิโนเองผมว่า ในบรรดาทีมพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมว่ามันไม่กลัวแล้วอะ
อ่า
อืม
ครับ
ไม่กลัวแล้วมันหายไป คือแน่นอนว่าความไม่กลัวของผมไม่ได้บอกว่าไอ้ ฟามิโนไม่เก่งนะ คือฟามิโนเขาเก่ง แต่ว่ามันขาดตัวที่พุ่งให้เขาแล้วอยู่ตำแหน่งที่มันจะยิงประตูได้ดีอาร์ตวูบวาบจริงอยู่ แต่ว่าก็เกือบจะชดเชยในด้านของมาเน่นะ
อืม
เกือบจะชดเชยได้
ฮะ
ก็ถือว่ามีลากลุยไปยิงชนคานบ้างชนอะไรโอเคเลย แต่ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยฟามิโน่ที่แฟนบอลบอกเฮ้ยเอานูเนสลงมาลงช้าไปหรือเปล่า อันนี้เห็นด้วย
อืม
อืม
อันนี้เห็นด้วย เหมือนแบบว่าเดี๋ยวนูเนสจะเสียของอะไรเงี้ย มันก็สุดแล้วแต่มุมมองนะ แต่เป็นผมเนี่ยผมบอกว่าถ้ามันมาด้วยฟอร์มที่
ครับ
pre-season ที่ดีมากๆเนี่ยยังไงก็ต้องปล่อย ยังไงก็ต้องปล่อยแต่แรก
อืม
อืมนะ ก็พี่เดียมองว่าปล่อยช้า
คือจะบอกว่าเขาปรับตัวเขาปรับตัวไหมเขาปรับไปแล้วฮะเขาโอ้โห
อืม
อืมอืม
ผ่านแล้ว
ไอ้
นะ
ตรงนี้พี่เตี้ยผมสงสัยอย่างหนึ่งพี่เตี้ยว่ากองกลางลิเวอร์พูลเกมเนี้ยมันอายุมากไปไหมอายุเฉลี่ยผมว่ามันมีฟาบินโญ่มี แฮนเดอร์สันมีเตียโก้ไปเจอไอ้กลางของฟูแล่มอ่ะที่มันแบบว่ามันค่อนข้างห้าวมาห้าวมากเลยนะ ผมเห็น
อ่า
จังหวะเข้าบอลบางทีผมเห็นว่าบางทีมันช้าไปอะอย่างฟาบินโญ่ช้ามากเลยนะเกมเนี้ย
คือจริงๆผมว่ากลางชุดเนี้ยมันเขามาตรฐานระดับหนึ่งอยู่แล้วเพียงว่า
อืม
พอฟุตบอลมันต้องมีเรื่องของการบิวคืออะไร
ครับ
process ในการเข้าทำของเขาเนี่ย มันชัดเจนแต่ว่า
ครับ
จิ๊กซอว์ที่มันจะต้องช่วยให้มิดฟิลด์3คนนี้มันทำงานได้ง่ายก็คือ ซาร่ากินตัวได้ไหมเทรนต์ขึ้นไปเติมเกมได้ไหม
อืม อืม
คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าณเวลาเนี้ยผมว่าเครื่องจักรสีแดงของพี่ต้นเขาเนี่ย มันเหมือน
อืม
ยังไม่ลงตัวแม้ว่าจะเป็นตัวเก่านะ
อ่า
มันเล่นเหมือนกล้ากลัวๆด้วยซ้ำไป
ครับ อ่า
ครับ
ผมว่าจริงๆจริงๆกองกลางชุดนี้ยังคงได้อยู่โอเคอาจจะบอกอัลคานทาร่า
อืม
อาจจะมี ผมไม่ชอบเขาอย่างเดียวคือเขาพยายามจะเหนือทุกครั้งที่ได้บอล
อืม
อื
จะจ่ายบอลช็อตแบบเหนือให้ตลอดเนี้ยซึ่งมันไม่จำเป็นต้องมาแบบนั้นไงคือมันผมชอบมิดฟิลด์ที่
มอืมอืม ครับ
ก่อนหน้าก่อนคันทาร่ามีใครอ่ะ เดี๋ยวนะ
แดดุ้ม
มีกลุ่ม มีวันรุ่มอย่างเงี้ยคือเล่นตามจังหวะ
เออ
อืม
เล่นตามจังหวะเลยนะแล้วเขาจริงๆคันทาร่าเองเนี่ยผมว่าข้อเสียเขาคือเล่นเกมรับไม่ได้
อืม
ไม่ดีเท่าเวนดุม
อ่า อืม
ครับอืม
เพราะสามคนเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ย3คนมิดฟิลด์3คนเนี่ยคือมิดฟิลด์ box to box
ครับ
ขึ้นลงตลอดแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนมากนะเขาปล่อยให้ริมเส้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของซาร่ากับเทนต์แล้วก็ แต่ก่อนก็มีมาเน่ใช่ไหมตอนนี้มีดีอาร์ตกับโร
ครับ
อืม
บินสัน
ครับ
ซึ่งไอ้คู่นี้จริงๆแล้วถ้ามีคนสามารถกินตัวได้ข้างบนเนี่ย ทั้งเทนต์ทั้งโรบินสันเนี่ยผมว่ามันเติมเกมบ้าระห่ำเหมือนเดิมอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันยังติดนิดนึงเพราะว่าอย่าลืมนะ โมเมดซาร่านี่ก็เกมที่แล้วก็ไม่ถึงขนาดแบบโดดเด่นมาก
อ่ายังไม่ดีเท่าไหร่แต่พอดูเนสลงมาเนี่ยผมว่ามันก็เลยทำให้ซา
อืมอืม
มันมีคนดึงไง
ร่าเล่นง่ายขึ้น
มันมีทำให้ว่าไอ้นูเนสเนี่ยมันมีเปล่งประกายมีคนไปจับมันเยอะขึ้นซาร่าก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องเจอ
มีคนดึงใช่มีคนดึง
double ไง
อืม
ครับ เออมันก็เลยรอดตัวไปแต่ว่า ก็กลางสู้ไม่ได้แหละอย่างที่พี่เขาบอกอ่ะก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ล่าสุดก็บอกว่าจะไม่ซื้อกลางเพิ่มด้วยหลังจากที่อาคันตาร่าน่าจะเจ็บประมาณ
อืม
อย่างน้อยน่าจะ2 วีคอ่ะถึง
โง่
เดือนนึงอ่ะ
ครับ
เออก็ต้องดูว่าจะถ้าให้ฮาวิเนี่ยจะไหวแค่ไหน นะในเกมที่เหลือนะครับก็จะมีเกมกับแมนยูด้วยน่าจะนัดที่3นะครับถ้า
อืม
เกต้า
เกมมัน
ตัดไฟลิเวอร์พูล
เจ็บ เยอะไหม
ไม่เยอะพี่กลับมาแล้วกลับเข้าแคมป์ซ้อม วีคนี้แหละน่าจะได้ลงได้เพราะว่าที่เขาบอกว่าเขาป่วยแต่เขาไม่ได้บอกเขาป่วยอะไรแค่นั้นเองตอนนั้น
คือจริงๆแล้วผมว่านะจริงๆแล้ว ด้วยเกมเนื้อเกมจริงอ่ะไม่ได้เสียหายหรอก เพียงแต่ว่าอะไรที่มันเปลี่ยนอ่ะ
อืม
มัน ไม่คมพอ
ครับ
คือสมมติว่าโอเคอย่างมี ดิโก้โชต้าอีกคนเนี่ยมันก็มีของเล่นเยอะไง แต่เผอิญมันจะพลิกอยู่แค่นั้นนะมันก็เปลี่ยนลำบาก
อืม
อืม
อ่า
นะก็เดี๋ยวดูโจต้าก็ยังอีก2 week พี่ก็ต้องรอลุ้นกันไปสำหรับ ลิเวอร์พูลนะดูว่าจะเรียกฟอร์มกลับมาได้เท่าไหร่ก็หลังจากจบเกมเจนคอปก็เฉ่งยับเหมือนกันนะครับ แล้วพี่เตี้ยถามอีกเรื่องหนึ่งที่เขาพูดอ่ะเขาบอกว่าสนามมันแห้ง ผมอยากรู้ว่าเอ๊ะ
มีผลครับ
มีผลใช่ไหมพี่มีผลพอสมควรเลยใช่ไหมอืม
มีผลเพราะว่า เอาง่ายๆ ตัวอย่างถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นผมไปอินโดแล้วกัน ผมไปอินโดเนี่ย
อ่าครับ
เขาเคลมว่าพื้นสนามเขาเนี่ยดีมากๆ เป็นหญ้าไฮบริดซึ่งเหมือนกับ ราชมังคลาณปัจจุบันน่ะ
อืม
อืม
แต่เขาไม่สเปรย์น้ำ พอไม่สเปรย์น้ำปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือฝืด กระด้าง
อืม
มันเป็นไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณปล่อยให้ speed สนามมันเข้าทางเขาบางทีแล้วแต่อันนี้มันเป็น trick ของแต่ละบ้านอยู่แล้ว
อ่าใช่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 
บางทีก็คือ ฉีดฝั่งนี้เพื่อให้มันเป็นแบบนี้นะคือมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งหนึ่งที่ นักฟุตบอลอาชีพต้องมีคือการปรับตัวเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ ในเมื่อคุณไปเยือนเขาเนี่ยคุณเจอทุกรูปแบบอยู่แล้ว แต่เจอแบบไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียด
ครับ
อืม
อืม ก็เราเล่นสนามเดียวกันอ่ะพี่มันก็จะไปพูดอย่างนั้นมันก็พูดไม่ได้แต่ก็พูดได้แหละว่าสนามมันแห้งเลยอาจจะไม่ถนัดหน่อยอะไรเงี้ยก็ดูจากจังหวะวิ่งของ
คือ มันจะทำให้
เอะ
การต่อบอลหรือการเล่นฟุตบอลมันจะฝืดเหมือนจะบอกไงเหมือนเราพัดกอล์ฟอ่ะ บางสนามก็คือโอ้โห
อ่า
speed ทิ้ง10 11เงี้ยบางสนามก็คือ 9มันก็คือโอ้โหกว่าจะถึงก็ต้องกระแทกกันอ่ะ
ครับ อ่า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 
มันก็เลยทำให้ความได้เปรียบเสียเปรียบมีบ้าง
อืม
อ่ามี
แต่สุดท้ายวิธีการของทีมอ่ะมันก็เป็นปัจจัยหลักมากกว่า
ครับนะฮะก็ รอดูกันต่อไปนะลิเวอร์พูล